สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ วันนี้มาเช็คพลังงานของคุณกันนะคะ ว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นยังไง ขอเน้นไปที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วกันเนาะ เช็คพลังงานในเรื่องของความรักของคุณนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเนี้ยดูแบบ รู้สึกเบื่อหน่าย คือมันเหมือนกับว่าคุณ ไปเจอเรื่องอะไรมาที่คุณรู้สึกไม่โอเค นะคะ กับ ความสัมพันธ์เนี้ยกับคนของคุณอะ เอาแบบตรงๆง่ายๆชัดๆเลยก็เหมือนกับคุณไปรับรู้ว่าเขาอะมีคนอื่น ไปคุยกับคนอื่นหรือว่ามีช้อยมีตัวเลือก แล้วคุณอะเป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่า <coughs> แต่เขาก็บอกคุณว่าคุณอะเป็น number one เลยนะ คือเขาจริงจังกับคุณกับคนอื่นเขาแค่เล่นๆ เขาไม่ได้จริงจังด้วย เขาไม่ได้สนใจอะไรเงี้ย ก็แค่คุยเฉยๆ ไม่มีอะไร แต่ถามว่าพูดแบบเนี้ย คุณโอเคไหม คุณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถึงแม้จะรู้อยู่แก่ใจแหละว่า ก็เราก็เป็นตัวจริงแหละ เราก็เป็นคนที่เขาให้ความสำคัญแหละ แต่ว่า ทุกคนไม่ได้อยากเป็นเบอร์หนึ่งอะอยากเป็น คนเดียวมากกว่า ใช่ไหมคะ ไม่ได้อยากแบบว่าเฮ้ยมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อะไรอย่างเงี้ย ฉันอยากเป็นคนเดียว อยากเป็นแค่คนคนเดียวของเธออะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย คุณเหมือนกับมีความ ลังเลไม่แน่ใจว่าตอนนี้ควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ จะไปต่อ หรือจะพอแค่นี้ดี <laughs> หรือว่าคืออยู่มันก็ไม่ fulfill อะไม่เติมเต็มไม่เติมเต็มความรู้สึกของคุณ รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกแบบ เหมือนจะดีนะเหมือนจะดีนะเหมือนเขาให้ความสำคัญกับเราเป็นที่หนึ่ง แต่ว่า ลับหลังเราอ่ะเขาก็ไปแอบมีนู่นมีนี่แอบไปทำอะไรลับหลังเราแอบไป คือทำอะไรที่คุณไม่ชอบอ่ะ ทำอะไรที่คุณไม่โอเคบางคนคือไปมีกิ๊กไปมีคนคุยมีนู่นมีนี่ หรือบางคนก็ไปทำอะไรลับหลังอาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวก็ได้แต่เป็นเรื่องที่ คุณรู้สึกไม่โอเคหรือรู้สึกไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนนะ มันมีกรณีนี้ด้วยบางคนเนี่ยครอบครัวของเขาหรือเพื่อนของเขาไม่ชอบคุณ คือเวลาอยู่กับคุณเนี่ยเขาก็ดีกับคุณแหละแต่ว่า เขาเวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเขาก็ออไปกับคนเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เขาก็อาจจะพยายามบอกคุณว่าไม่เป็นไรคนอื่นไม่ชอบเธอก็ไม่เป็นไร ฉันชอบเธอคนเดียวก็ได้แต่พอเอาจริงๆอ่ะ พอจะได้คบหาได้ลงเอยได้ลงตัวก็จะมาติดปัญหาเหล่านี้แบบก็เดี๋ยวก่อนได้ไหมเพราะว่าต้องไปคุยกับครอบครัวก่อนครอบครัวยังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เห็นด้วยที่จะแบบแต่งงแต่งงานเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นปัญหาอีกถึงแม้จะบอกว่า ให้สนใจแค่ความรู้สึกของเขาแค่ความคิดของเขาก็พอแต่พอถึงเวลาจะจริงจังจะทำอะไร ที่มันพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นอ่ะมันก็ไปติดเรื่องคนในครอบครัวอะไรแบบนี้อีก เนี่ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า จะเอายังไงดี ฮะจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดี ใจนึงก็รักนะแต่ว่า อีกใจนึงก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันจะไปต่อยาก เนี่ย ความรู้สึกอะคุณมีให้เขาเยอะแหละคุณก็รักเขาแหละคุณก็รู้สึกดีกับเขาแหละคุณชอบเขามากๆนะแล้วก็จริงๆแล้วคุณก็ค่อนข้างจะจริงจังกับเขามากๆเพียงแต่ว่าคุณน่ะยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นความจริงจังของเขาสักเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นความพยายามหรือว่าทำบางอย่างให้คุณรู้สึก ไม่สบายใจอะทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค อ่ะ ทีนี้ขอดู ทางฝั่งเขาบ้างนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะว่าตัวเขาอะจริงๆอะก็อย่างที่เขาพูดกับคุณนั่นแหละ อย่างที่เขาบอกกับคุณไปอะก็มีส่วนจริง จริงค่อนข้างเยอะเลยอะที่ว่าเขาบอกว่าคุณเป็นคนพิเศษ เป็นคนสำคัญที่สุดของเขา เพียงแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยังมีนิสัยอะไรบางอย่างที่ จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเขาก็รู้นะคะ เช่น เขาอาจจะยังไม่นิ่งพอ เขาก็รู้ตัว เขารู้ข้อเสียของเขานะ เขารู้ว่าถ้าจะ จริงจังกับคุณ หรือว่าอยากจะให้คุณเชื่อใจมั่นใจในตัวเขา เขาก็จะต้อง ปรับเปลี่ยน หรือแก้ไขนิสัยอะไรบางอย่าง ไม่อย่างนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไปต่อไม่ได้ คือเขาก็คิดนะ ไม่ใช่ว่าไม่คิดไอ้อย่างน้อยๆเราเห็นข้อดีของคนคนนี้นะ เขารู้ว่าอะไรเป็นข้อเสียของเขา เขารู้ว่าตัวเองไม่ดี เขารู้ว่าตัวเองผิดในบางสิ่งบางอย่าง เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ แต่เขาก็ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเหมือนเป็นคนที่ยังไม่นิ่งพอค่ะคนเนี้ย เหมือนจะดีเป็นช่วงๆ ดีเป็นพักๆ <laughs> พอคิดได้ก็พยายามที่จะ ทำตัวให้ดี ทำตัวให้น่ารัก แต่มันก็ยังมีบางจังหวะ บางเวลา บางช่วงที่เผลอไผลไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเขายังไม่นิ่งพอ แต่ เขาก็รู้ตัว แล้วก็คิดได้ แล้วก็กำลังพยายามอยู่นะคะกำลังพยายามอยู่ เรียกได้ว่าเขาอะยอมคุณมากกว่าคนอื่น คือคุณน่ะไม่ใช่คนที่ดุนะ คุณไม่ได้เป็นคนดุ ไม่ได้ตามจิก ไม่ได้อะไรเขามากมายอะแต่ว่าความดีของคุณ ความที่คุณเป็นคนใจเย็น ความที่คุณเข้าอกเข้าใจเขา คือคุณก็รู้ข้อเสียของเขาแหละ และคิดว่าเขาน่าจะทำผิดหรือว่าทำให้คุณไม่พอใจแบบนี้หลายครั้งละ แต่คุณก็ยังให้โอกาสให้อภัยเขา ซึ่ง ตรงนี้อ่ะเขาก็รู้ตัวนะว่า ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ อาจจะแบบด่าเขาถึงโคตรเหง้าอะไรอย่างนี้ไปแล้วอ่ะหรือว่าไม่เอาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้สึก ค่อนข้างจะเกรงอกเกรงใจคุณมากกว่าคนอื่น แล้วก็ จริงจังกับคุณมากกว่าคนอื่นๆ เพราะคิดว่าคนแบบนี้คนแบบเนี้ยน่าจะอยู่กับเขาได้ เพราะถ้าคนที่ใจร้อน แบบไม่ฟังเหตุผลไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ทำผิดแล้วตัดเลยอะไรอย่างเงี้ยเด็ดขาดขนาดนั้นก็อาจจะไม่ทันให้เขาได้แก้ตัวไม่ทันให้เขาได้ปรับตัวอะไรแต่สำหรับคุณเนี่ย เขากำลังพยายามอยู่นะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณน่าจะรอเขาได้ ในขณะที่เขากำลังพยายามปรับปรุงตัวพยายามปรับปรุงแก้ไขอะนะคะก็อยากจะเป็นคนดีของคุณนั่นแหละอยากจะทำตัวดีๆอยากจะทำให้คุณมีความสุขนั่นแหละนะ อันนี้ก็คือในส่วนของเขาทีนี้เราจะมาขอดูว่า แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นยังไงเอ่ย แนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะมันมีโอกาสที่ เราว่าคุณจะยังให้โอกาสเขาอะ จะยังให้โอกาสเขาอยู่ถึงแม้ว่า จะมีความกังวลมีความ กลัวว่ามันจะไปรอดหรือไปไม่รอดแต่คุณจะยังให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าอะลองเสี่ยงดู ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะอย่างเงี้ย อารมณ์เนี้ย แล้วจะยังไม่เลิกกันนะจะยังไม่ได้ตัดขาดเนี่ยค่ะ เราว่าคุณจะลองให้โอกาสแล้วก็รอจนกว่าเขาจะค่อยๆดีขึ้นคือตอนนี้เขาอาจจะยังเป็นแบบเนี้ยคุณดูนะ5เหรียญแล้ววันหนึ่งเขาจะกลายเป็น King of Pentacles 5เหรียญนี่ความมั่นคงแบบสั่นคลอนมากๆเลยอะแต่วันหนึ่งเขากลายเป็น King of Pentacles ที่มีความมั่นคงมีความหนักแน่น เราว่าคุณจะรอจนถึงวันนั้นได้ซึ่ง ไม่ได้นานมากหรอกนะคะเพราะว่าตอนนี้นะเวลาเนี้ยเราเห็นพลังงานของเขาแล้วว่าเขาคิดได้แล้วเขากำลังพยายามปรับปรุงตัวอยู่แต่ต้องบอกว่าต้องเข้าใจก่อนว่านิสัยหรืออะ ขอโทษนะต้องใช้คำนี้นิสัยหรือสันดานมันปรับมันแก้กันยาก แต่ในเมื่อเขาพยายามจะปรับ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อย นะคะเขารู้ว่าอะไรที่มันไม่ดีแล้วแหละก็รู้ว่าอะไรที่ไม่ควรทำอะไรไม่ดีแล้วก็อยากจะปรับอยากจะแก้แล้วแหละ แต่ต้องเข้าใจว่าบางทีมันฝังรากลึกอ่ะมันเป็นสันดานไปแล้วอ่ะ มันแก้ยากมันต้องค่อยๆนะคะต้องค่อยๆปรับค่อยๆแก้ทีละนิดแต่วันหนึ่งอ่ะเราเห็นว่าเขาจะทำได้เขาจะมีความมั่นคงหนักแน่นมากขึ้นหรือมันอาจจะเป็นเรื่องของช่วงอายุช่วงของวัยที่มันโตขึ้นหรือผ่านประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขานิ่งขึ้น บางคนคือแบบ อยู่ในวัยกำลังเที่ยววัยกำลังแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันผ่านช่วงเวลานั้นมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะคือเที่ยวเยอะแล้วสนุกมาเยอะแล้วมันก็เบื่อแล้วแหละก็ถึงเวลาที่จะนิ่งได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังอ่ะ ที่คุณแบบ อยากมีความรักดีๆ อยากมีความสุข มีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักเนี่ย มีความเป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ต้องบอกว่าอย่าคิดมาก อย่าเพิ่งคิดไปไกล อย่าเพิ่งกังวลไปล่วงหน้า เพราะว่าสถานการณ์ความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดก็ได้ ตอนนี้เราเห็นความวิตกกังวลที่คุณจินตนาการไปก่อนอะว่าเฮ้ยเขาจะอย่างนั้นเขาจะอย่างนี้เขาจะไปมีคนอื่นอีกไหมนะเขาจะทำให้คุณเสียใจอีกไหมนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งคิดปวดหัวเปล่าๆนะคะ มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ เอาให้ดูแค่ ช่วงนี้ดูแค่ระยะเวลาใกล้ๆทำทุกวันทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดแค่นั้นพอนะคะ แล้วเดี๋ยวดีเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ